ฮัลโหล พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้สวยๆบ้านยายแพงอีกครั้งเพื่อนๆโอ้ยงามแท้ งามแท้หน้าฝนเลยนี่ ต้นไม้คุณยายสวยมาก ฮัลโหลคุณยายคะ มาชมดอกไม้ได้นี่ โอ้จัดสวนใหม่งามมาก คุณยายจัด ระเบียบต้นไม้ใหม่ โอ้ยของยายคืองามคักแท้คุณยาย สีสวยมากเลยของคุณยาย ทำไมเราทำไม่ได้เหมือนคุณยายเลยหนอ ดูเพื่อนๆแตกหน่อดีจัง หกลง สีสวยมาก ยายปลูกอะไรก็สวยดูดิ โอ้ยใบงามงาม โอ้ยเพื่อนเพื่อน แข็งแรงด้วยนะเพื่อน ต้นแข็งแรง ปื๊ด ทำไมมันแตกกอดีแตะ ดูของคุณยายสวย
เรียบร้อยจ้ะ เพราะว่าอันมันบ่รั่วกระถางบ่รั่วอันบ่ล่ะ
อืมเขาชอบกินน้ำยายยายบอก
เขาอยู่หลายมือตามที่ที่
มองมาจากข้างนอกดำปีๆเลยได้กลางวันน่ะ
นี่ตัวจริง นี่ตัวจริงของแม่ดาน่ะเห็นไหมมันจะมันแวบๆเลยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่ไปเอาเอาไก่อดามาบ่
เอออันละร้อยมันขายให้
ลูกมันบ่ โอ้ย เนาะ
นั่นเองลูกตัวหนึ่ง
ขายให้ตัวละร้อยเบิดเลยบ่
ต้นละร้อยหมด
อืม
คอยแกะเอาเองมันไม่มีเวลาข่อยก็คอย
อืม
เอาเสียมหน่อยแกะลงจะเห็นหัวขางหนึ่งก็รุ่น หินมันแน่น
ดูเพื่อนๆ ดูความสวยงามของคุณยายจัดระเบียบต้นไม้ใหม่
บ่ท่านได้จัดจ่อย
อย่างงามเลย
ข่อยสิตัดต้นไม้ใหญ่แล้วข่อยสิเฮ็ดเขาข้างกำแพงให้หมด
นี่นี่นี่ นี่นี่
เขาข้างกำแพงหนารัดหนารัดข่อยบ่ทันได้เฮ็ด
ดูสก่อน
ข่อยกำลังเฮ็ดนาอยู่ ที่นาเขาสิแพงน้ำมันท่วม
โอ้จะอันจ้างเขาเกี่ยวเฮือน
ไปถอนหญ้าออก
บอตอนเกี่ยวใส่เกี่ยวมือเฮือนจ้างรถติโอ้ยไม่ได้ไปรับจ้างคือตะกี้เนาะ
รถ อันเขาว่า ถ้าตรงไหนลงมาได้ก็จ้างคือกัน
โอ้ยคุณยายอันอันนางไหมคุณยายมาแอบไว้ตรงนี้เหรอ
เออคน
โอ้ยแต่แม่นเพิ่นงามเนาะมาอยู่ตรงนี้แฮงอันนี้เนาะ
อืม
คุณน่ะ มาอยู่ตรงนี้เองดูดิโอ้ยดู
อันเด็กออกองค์หญิงทอฝัน
งามคักงามต้นแบบแข็งแรงมากเลย
เขียวยังนะองค์หญิงทอฝันน่ะ บ้านกระถางสีเขียวน่ะ
ทำไมอ่ะ จ้ะ
เพิ่งยกตากแดดบ้างเจ้านี่เขาจะออกไปสีแดงเมื่อไหร่น่ะ สร้างเป็นหัวมา
ดูดูดูฮกหลงคุณยายฮกหลงคุณยายคุณยายขาคุณยายทำไมปลูกขึ้นมาเป็นสีนี้เลยล่ะ
เขากำลังฝืน
ฮะคุณยาย
กำลังฝืนฝืนแดด
อันอันนี้ ฮะ
ตัวใหญ่บ่ถึงแดดแต่นั่นเด็กเขาขาวออกรอบอยู่น่ะ
บ่ต้องให้มันโดนแดดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็ชอบแดดลำไรอย่างนี้แหละนั่งมองแดดแล้วก็เอาเขามาอยู่แล้วตอนบ่ายโดนฝนโดนหง
อื ม ดูเพื่อนๆดูดิ ของแกนะแดงแจ๋เลย
งมบักม่วงบัดนี้
อ่า
แต่บนย่ายย่นฉันว่ะ
โอ้โห แตกมากเลยนะ
อันต้น ที่ร้อยน่ะเนี่ยน่ะต้นที่น้ำผู้เฒ่ากินหมากเนี่ย
เนี่ย อ๋อ
ไอ้ต้นที่อัน
ยายคุณยายอันนี้
ที่เขาแซ่ไว้น้ำสวนอันนี้ไก่ราชาวดี
โอ้ยเบิ่งของคุณเนี่ย
ไก่สุดสงวน มันจะมีสองตัวจากอันไหนจะเป็นไก่อันไหนดอก
ดูดูของแก ต้นแข็งแรงมาก
คนอะไก่ไก่ตัวนี้ไม่ตาย
โอ้
นี่เรียนอเขา
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
เนี่ยใครเป็น
ไม่เป็น นี่นี่กำลังฟื้นใช่ไหมเนี่ยนี่กำลังออกใหม่เด้นี่เพื่อนเพื่อนต้นที่สวยๆ
เนี่ย
นี่เขากำลังเริ่มแตกกอใหม่เพื่อนๆนี่
เขาใช้เป็นหัวสวยเลยหัวละเก้าร้อยนี่
นี่เขากำลังเริ่มแตกใหม่
ไม่ตายหรอกนี่
ฮะ
กำลังเห็นแม่เห็นตกเขาขึ้นมาแล้ว
ใส่
นี่ คืออะไร พอได้มาจากหลวงตาพอไปรับหลวงตามาขอพรรษา
ก้านดำไหมล่ะคุณยาย ก้านดำไหม
ไม่รู้สิ
ต้องถามคุณยายเหรียญรู้สึกคุณยายเหรียญจะรู้ดี
ไม่ใช่ก้านดำ
เดี๋ยวจะไปถามคุณยายเหรียญเบิ่ง
ไม่พื้นบ้านไหมอยู่อยู่บ้านแม่เพิ่นอยู่อัน
ให้เพื่อนบ้านบ่
อยู่ปะค่ำเดี๋ยวขอไปรับเพิ่นมาขอพรรษาเพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้ค่ารถเพิ่นเอาหัวให้ก่อยไหม
อ๋อเพิ่นเอามา อ๋อเอาหัวมาเดี๋ยวจะมาปลูก
เออเอาหัวมาสองหัวสามหัวไหม
อ๋ออันนี้แกเอาหัวมาปลูก
มึงเอ้ยกูจะมายืนแก้สินอยู่หันเราจะ
งามคักนี้
ไอ้มึงไหลตาย
อย่างก่อเขาหรือเขาหรือสี
เข้าหรือหนวดก็ได้
หนวดหรือสีบ่
เข้า เข้าแม่ไอ้ที่นี่แม่ไอ้นี่มันเป็นนี่แม่
งาม ยายงามคักเจ้าคือปลูกได้งามคักแท้
อุ้ยของเขาอยู่กิน
ปั้นของปลอมเนาะ
ของเขาอยู่กินพนมดงหลักแล้วบ้างแน่บ้างแน่เพิ่นออกสามก็มีแต่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไป เออ บุย
พุ่นน่ะพี่น่ะออกกันสามพุ่นได้เบียเธอพี่น่ะ
เอ้ย เอ้ยพุ่นน่ะ
พี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะ พี่น่ะพี่น่ะชี้ขึ้นมาพุ่นเนี่ยเฮาบ่ได้เฮ็ดได้บางมันชี้เกเรแล้วมันตกมาใส่เขา
เอ้ย อุ้ยคนละเงิดหลายเงิด
ไอ้ขอละเงิดต้นใหญ่ของเขางา
เจ้าเงิดเนาะว้ายปานของปลอมแม่
ม ลูหลานความเบิดต้นใหญ่ของเขาสองแขน
ปานของปลอมแม่พี่น้อง บุญน่ะ โอ้ยยาวไปถึงนี่เลย
อุ้ยอุ้ยแล้วบางแน่เขาอุ้ยเขามีสามอันจะเห็นบ่นี่ไง
ใส่อ๋อ
นั่นน่ะ อุ้ย
อุ้ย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 
พอเพิ่งเห็นที่เจ้ายกดิ เขาว่ายืนว่าวน้ำมันตัวลูกหลาน
เลขที่ออก
เขาชอบล่ำไร
คุณคุณยายบอกคุณยายผสมประหลาดมาว่าไงนะ
ปุ๋ยสูตรสิบห้า
ปุ๋ยสูตรสิบห้า
ประมาณสักสิบเม็ดนี่แหละ
สิบเม็ด
น้ำหนึ่งขัน
น้ำหนึ่งขัน
ขันดามของน้ำหม้อนี่นะ
เออขันดำของน้ำ
แล้วก็ฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนไข่
รู้จักฮอร์โมนไข่หรือยัง
ฮอร์โมนไข่คือที่ว่าผสมกันเป็น
ไข่ นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวชูรส
น้ำตาลชูรส
ใช้น้ำตาลอีกดิ
น้ำตาลด้วย
ลม
กันลากัน แทนไอ้โพลาดานเนี่ยนี่ใส่นิดนึง
ใส่ใส่ในน้ำเหรอ
จ้าอันนี้ก็นิดนึง
อันอันนี้อะไรนะคาราเดียม
นี่แหละเขา
นี่ก็นิดนึง
ค่ะนิดนึงอย่างละนิดละหน่อยแล้ว
ผสมน้ำ
แช่เอาไว้
ไปไปไปช้อนชาไหมหรือช้อนชา
แมนปลายช้อนตัวนี้ช้อนชาหนึ่ง
แล้วไอ้สูตรอะไรเมื่อกี้ปุ๋ยอะไรขอคุณดูคุณยายดิ
ไอ
ไข่
ไข่สิบฟอง
ไข่สิบฟอง
ไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้แล้วน้ำตาลทรายฮอร์โมนไข่สูตรฮอร์โมนไข่
อันอันนี้ สูตรฮอร์โมนไข่
ไข่สิบฟองสดๆนั่นแหละน้ำสองขันน้ำห้าลิตรไหม
อืม
เอาน้ำห้าลิตรไปง่ายๆแล้วก็ตีไข่ลงสิบฟองเปลือกไข่ก็บี้ให้แตก ตำสดๆนั่นแหละลง
อืม
นมเปรี้ยวหนึ่ง
อืม
ชูรส ห้าช้อนโต๊ะ
อืม
น้ำตาลทรายสิบช้อนแค่นั้นเอง
สิบช้อน อันนี้ฮอร์โมนไข่ใช่ปะ
แมน หมักไว้หนึ่งอาทิตย์
หมักไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วเอามาลด
แมน แมน
เอามาลดอันนี้งานใหญ่นะงานแบบ
เอามาปนเอามาปน
งานงานแบบว่า
ทำนาทำสวนได้เลย
เออแต่อันนี้คือว่าเพิ่นปลูกหลายแม่นบ่ปลูกหลายเพิ่นก็เลยผสมหลายเนาะ
จ้า ก็เลยเอามาทีละนิด
อืม
แล้วฉีดพ่นทางใบ
ขีดพ่นทางใบโอ้นี่ไงดอกมันเจ๊
นั่นแหละทำนั่นกำลังอยู่แล้วมันมันต้องเพี้ยดอกที่บ่ตาย
ต้นน้อยๆยังมีดอกเลย ดูดิต้นน้อยๆยังมีดอกเลยเนาะ
อัน
แม่นดอกมันบ่นี่
เงาใหญ่เขาแมนดอกคักๆดอกยังสีชมพูเลย
โอ้ อันนี้เขาเพิ่งฟื้น งงว่ามันคือเหลืองแดงดีแต่ยายมันก็เป็นสี
ตากแดดก็ตากแดด
ตากแดดบ่ได้เกี่ยวกับใส่อหย่างบ่
ก็ตากแดด แดดเช้าๆอย่างนี้แหละลำไรลำไรไม่เกี่ยวดอก
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
พวกนั้นก็ใส่คือกันไปหมดนั่นเห็นมั้ย
มันอยากขึ้นเองใช่ไหม
เออ
มันอยากเป็นสีนี่เองเหรอ
แม่น
ไม่เข้าใจ ดูดิ
พันขาวเขาก็ขาวเอง
ดูดิ เออ
นั่น พันขาวเขาขาวเองนั่น
ไหน
เพชรพันล้านนั่น
อ๋อ
เพชรน้ำหนึ่งเพชรพันล้านนั่นขาวเขาก็ขาวเองสิบช้อนชูรสห้า
อืม อันนี้ฮอร์โมนใช่ไหม
ชูรสห้านมเปรี้ยวน่ะหนึ่ง
เออ อืม
เปลือกเราก็ตีให้เข้ากันแล้วกรอกลงในนี่เด้
อืม
เปลือกไข่นั่นก็เขาก็ตำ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 แล้วก็กรอกลงในนี้แล้วก็
ตามตาม กรอกลงไปในนี้
สิบวันสบายภายในสิบวันเนี่ย
สิบ สิบวัน
เอาไปตั้งไว้ในห้องน้ำ
เออ
ที่นี่
ตั้งหม้องอื่นไม่ได้บ่
ไม่ได้ บัดที่นี่เขาเขามีชีวิตเด้
ตี
เขาเขย่าพะนะตอนที่จะเขย่าปิดฝาให้แน่นแล้วก็ทำอย่างนี้ชึก
ขยะ อืม ชึก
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 สิบยี่สิบครั้งนับในใจ
อืม แล้ว
เบาๆแล้วคลายฝาออก
แล้ว
เนี่ยคลายฝาออกไม่ให้เขาติดกันเป็นก้อนเด้ฮอร์โมนไข่เขาจะข้นเหมือนนมสดทั้งหมด
อ๋อ อื ม
สิบวันบัดที่นี่เอาแค่ช้อนโต๊ะเดียวไหม
ซ่อนตัวเดียว
เออ
ซ่อนตัวเดียวไปผสมน้ำ
ช้อนโต๊ะเดียวไหมผสมกับน้ำกับแป้งนี่ไหม
ไหน
นี่ไหม
ช้อนโต๊ะเดียวผสมกับน้ำกระแป๋งนี้
เออ แล้วก็ฉีดพ่นเลย กองแน่เร่งรากเร่งหน่อ
เร่งราก อันนี้สองตัวนี่เร่งรากเร่งหน่อ
แล้วก็ อันแก้วนี่
แก้วนี่
แก้วเนี่ยลดเลยตั้งสามต้นสี่ต้นได้ลดนิดเดียวเออ
แก้วเนี่ย ลดลดโคนมันใช่ไหม
ลดลดโค่นเลยลดลงไปโค่นเลย
อันนี้ผสมต่างหากที่ว่าลดรากเหรอ ไม่ได้พ่นใบใช่ไหม
เร่งราก
เร่งราก
นั่นแหละเร่งราก
ก็ใส่น้ำเท่ากันนั่นบอก
แมนแล้วก็เฮาปุ๋ย
ซ่อนเดียวอีกบอก
แมน
ซ่อนเดียวผสมน้ำ
ใส่น้ำเท่ากันซ้อนเดียวตัวนั้น
อืม
ฮอร์โมนไข่กับอันนี้ละนิดแค่นี้
อีกกระถางหนึ่งอ๋อ
สองหนึ่งเนี่ยสามอย่างนี้
สอง
นี่นี่
อืม
สี่อย่างนี้
สี่อย่างนี้ อ๋อ แก้วนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเจ้าทำให้ครบนั่นแหละ จะเอาจากโซนไหนไปไหนของข่อยมันเยอะเนาะ
อืม
แล้วรดน้ำธรรมดาลงไปแมน
หยอดไปงั้นเราเอาน้ำ เท่านี้ราดต่อลงไปเลย
แมน
อืมลงไปหมดนี่เลยใช่ไหม
นั่นแหละ
คุณยายแกสังเกตว่าเขาจะกินอ้ำๆเลย
เขาหิว เขามีชีวิตไหมเขามีชีวิตนะ
อืม อันนี้คือต้องใช้จิตใจนะเพื่อนๆ
ทั้งหนอทั้งต้น
คนคนคนเขารักเขาก็จะรู้เขาจะสังเกต เขาจะสังเกตเอาว่าอันไหนเขาชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะว่าข่อยมีความสุขวะ
ยายาแกก็จะสังเกตว่า เอ๊ะฉันให้อันนี้ไปกินแล้วเขาจะชอบไหม
จะว่าข่อยมีความสุขวะ เฮ็ดไปลูกสาวก็ซ่อมไปน้ำแม่เลย
โอ้โห ลูกสาวก็มาช่วยชมเหรอ มาชมกับคุณแม่เหรอ
ลูกสาวลูกสาวกำพร้านี่เด็กกำลังจะ
เอาอันนี้ อันนี้แย่ๆอีกแล้วเหรอ
ไม้แหย่แย้กำลังจะเป็นแล้วนี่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 ไม้แหย่แย้นี่กำลังจะเป็น
ทำไมเป็นด่างแล้วเนาะ เป็นยอดอีกแล้ว อ่ะอันนี้คือมาทีไรคุณยายแบบหืมภาคภูมิใจมาก
เป็นไม้แย่แล้วเนี่ย ไม้แย่แล้วนี่ หุยต้นบางไง
เนาะ
ดวงตาเขาเอาไปไล่ปอบไล่อย่างตัวนี้เนี่ย
เอาแม่นติ เพิ่นว่า
ไม่แย่แง่เขาเลี้ยงให้มันเป็นนอคือนอหวายนี่เด้
โอ้ อันนี้เขา
เพิ่งได้มา
ส่วนมากอยู่น้ำวัดแม่นบ่
แมน
เขาสิไปไล่ปอบพี่น้องเขาว่าไล่พวกผีโลกผีปอบ
ไล่แปวปอบ แต่เฮานี่เฮาเลี้ยงให้เป็นมงคลซื่อๆ
อ๋อเขาเลี้ยงไว้เป็นมงคล คุณยายนี่รู้ทุกเรื่องเลย
ดูตัว
เก่ง
อันนั้นหัว นี่เพิ่งสั่งมาใหม่นี่ตามใหม่
นี่เหรอ นี่เหรอ
นี่นี่
ดูดูดูคุณยาย
องค์หญิงทอฝัน
นี่ นี่ปุ๋ยละลายช้าเพื่อนๆนี่
เขา แมนเขาจะแข่งกับชายชน
นี่ นี่แกจะใส่ปุ๋ยละลายช้า
เขาแข่งกับชายชนองค์หญิงทอฝันเขาจะสวยคู่กันกับชายชน
ต้นแข็งแรงดีๆทั้งนั้นน่ะ
อันนี้ก็จะว่ามันอย่างนี้
แม่นหยังล่ะ
ไอ้ซ่อนกลิ่น
ซ่อนกลิ่นเหรอ
ดอกซ่อนกลิ่นที่ก็สั่งมา
โอ้เนี่ย
แมน
ที่สั่งเป็น เป็น
เป็นหัว
เป็นหัวมา แต่จักเดือนแล้วนี่คือขึ้นมาซ้ำนี่
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง โอ้โห ซ่อนกลิ่นซ่อนจริงๆ
<laughs> เลี้ยงยากครับ
เลี้ยงยากคุณยายบอก แต่อันนี้ดิ
แล้วมาดูขาหลวง
เอาเดี๋ยวไป
มึงนะนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ไหนไหน
ฉันมีแม่พันธุ์อยู่ใต้หัวมะพร้าวฉันขูดขูดแล้วเอามาใส่เบิ่งเขาขึ้นมานี่จะเป็นผงสีน้ำตาลดู
อ๋อ เออ
ได้ผลอีหลีเดี๋ยวค่อยจะแยกออก
อืม เฮ้ย เจ้าไปปลูกต้นไม้ขายรถ เจ้ารู้สูตรหลายปานนี่
ไม่ฉันบ่ขายฉันจะไปดู
แกผสมปุ๋ยของแกไปเรื่อยก็ถูกสูตร
เบิ่งแน่เนี่ย
บางทีก็บอกไม่ถูก คุณยายมีสูตรเยอะ
สูตรเยอะสูตรเยอะ
เออ สูตรแบบหืม
เบิ่งแน่
ถ้าใจถึงอ่ะ
เบิ่งแน่นี่นี่เห็นไหม
แต่ว่าทำก็ไม่เคยมีอะไรปัญหาอะไรเด้
บ่มีบ่มีดอก
ยายทำไม่มีปัญหาเพราะ เพราะ
บ่มี
สังเกตกระถางคุณยายไม่ใช่กระถางเล็กๆเพื่อนๆต้องต้องดูด้วยว่าเล็กๆต้องดูเขาฟอร์มใหญ่ก่อน ใช่ไหมคุณยาย
เจ้าก็เบิ่งนั่งคุ้มข่อยในเปียงโคเวอร์อยู่นั่นผู้ใดสิเลี้ยงได้กันว่ามันข่อย
โอ้ใจ โอ้ยเพิ่นกำลังเดี๋ยวจัดระเบียบ
จักหน่อย
เพิ่นใหม่กันเนาะ
อีกจักหน่อย
คุณยายสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
จักหน่อยมาชมมัน
เดี๋ยวจะมาใหม่นะจะชมใหม่นะไปดูคุณยายกินข้าวยัง
ไปไป
โอเค อุ้ยอันนี้เป็นกระแดงเนาะยางพานยางกับบ่บ่ได้กลับบ้านง่ายดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหม่สีชมพูอังตังดีเถอะ
ร้อยยี่สิบ ต้นนั้นน่ะซื้อมื้อนี่ขอกินเขามาซ้ำบ่ได้นี่
วนอยู่นี่แหละพี่น้อง
พวกนี้ก็เฮ็ดเองนี่ข่อยเอาซ้ำเองพวก
วนบ่ต้องไปไส ตีเพิ่นช้ำเองเบิดเด้อพี่น้องเพิ่น
เออขอกินน้ำเขามา
ว้ายเบิ่งนี่แหม่สีมีชมพูดีแท้
ต้นนั้นยังให้ซื้ออันเดียวที่เจ้าจัก
สีชมพูดีคักเนาะมันถึกหม่องบ่
อันนั้นออมต้นนั้นออมชมพู
ออม นั่นแหละงามคักของข่อยเริ่มเป็นสีนี่เบิดแล้ว
กลางมีสองต้นบ่ขนุน
สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆของแก ต้นแข็งแรงมากดูเพื่อนๆโอ้ยเบิ่ง